ขณะนี้ที่บริษัท RS ซึ่งเป็นต้นสังกัดของฟิล์ม รัฐภูมิมีการแถลงข่าวนะคะโดยทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทได้ระบุเบื้องต้นว่าจะระงับการแสดงของฟิล์มไว้ทั้งหมดก่อนจนกว่าจะสามารถเคลียร์ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ติดตามการรายงานสดทางโทรศัพท์จากผู้สื่อข่าวของเราคุณทิคำพรอยู่กำเนิดค่ะคุณทิคำพรคะ
ขอบคุณค่ะคุณกรุณาคุณสายสวรรค์ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะนายสุรชัยเชษฐ์โคศักดิ์หรือว่าเฮียฮ้อนะคะซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทไอซ์จำกัดมหาชนค่ะต้นสังกัดของนักร้องหนุ่มนะคะฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนค่ะเกี่ยวกับกรณีทิศทางและอนาคตของนักร้องหนุ่มฟิล์มนะคะหลังจากที่ฟิล์มได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนักแสดงสาวแอนนี่บรูคจนกระทั่งฝ่ายสาวนั้นตั้งครรภ์แล้วก็มีลูกชายวัย3 เดือนออกมาค่ะล่าสุดนะคะตอนนี้เป็นที่แน่นอนแล้วว่าบริษัทนั้นจะระงับผลงานทั้งหมดของฟิล์มนะคะทั้งงานเพลงละครและการทัวร์คอนเสิร์ตในต่างประเทศค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็ยังไม่มีการกำหนดระยะเวลาค่ะว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เพราะว่ามองว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เปราะบางนะคะมีผลกระทบไปถึงเด็กอีกคนที่เพิ่งเกิดขึ้นมาค่ะและทางบริษัทเองก็ขอให้มีการพิสูจน์ความจริงด้วยการตรวจ DNA นะคะไม่ว่าผลนั้นออกมาจะเป็นเช่นไรคือฟิล์มนั้นจะเป็นพ่อเด็กหรือไม่นะคะทาง AIS นั้นบอกว่าก็ยินดีที่จะช่วยเหลือแอนนี่บรูคในทุกกรณีค่ะและถ้าหากฟิล์มเป็นพ่อของเด็กนะคะก็
ค่ะ
อนาคตในเรื่องของศิลปินของฟิล์มนั้นก็อยากจะให้ประชาชนหรือว่าแฟนเพลงเป็นผู้ตัดสินเท่านั้นค่ะ และบริษัทเองก็
ค่ะ
ค่ะ
ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้มีนโยบายที่จะเป็นการกีดกันไม่ให้ศิลปินนั้นมีครอบครัวแต่อย่างใดแต่ว่าเรื่องนี้มองว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากกว่าค่ะ
นอกจากการระงับงานในช่วงเฉพาะหน้านี้แล้วนะคะ
ค่ะแล้วก็ค่ะ
คุณสุรชัยพูดไปถึงเรื่องของสัญญาของฟิล์มที่ยังคงเหลืออยู่ไหมคะว่าเหลือเท่าไหร่มีนโยบายอย่างไร
ในส่วนของสัญญาทางเฮียฮ้อไม่ได้พูดถึงนะคะแต่ว่า เหมือนเป็นมาตรการเบื้องต้นมากกว่าค่ะว่าอยากจะให้มีการพิสูจน์ความจริงเพราะว่าเรื่องของความจริงนั้นคือแม้กระทั่งบริษัทเองก็ไม่ทราบเพราะว่าข้อมูลในของสองฝั่งคือทั้งฟิล์มแล้วก็แอนนี่นั้นอาจจะไม่ตรงกันในหลายๆส่วนเพราะว่าบริษัทบอกว่ามีการตรวจสอบไป
ค่ะ
ทุกฝ่ายอะค่ะไม่ได้ฟังความเพียงแค่ในเรื่องของศิลปินตัวเองเท่านั้นแต่ว่าที่แน่ๆแล้วคือตอนนี้ล่าสุดทางฟิล์มค่ะมีซิงเกิลใหม่ออกมาที่เป็นผลงานทำเป็นลักษณะงาน
ค่ะ
Go Inter นะคะทำร่วมกับนักร้องสาวชาวเกาหลีคือ JR นะคะกับวง Brown Eyed Girl เป็นซิงเกิลว่า Face to Face นะคะเดิมนั้นมีกำหนด on air ในอาทิตย์นี้ค่ะก็ระงับไว้ก่อนรวมถึงหนังนะคะที่ชื่อเรื่องว่าบางกอกกังฟูซึ่งเปิดกล้องไปเองนะคะตอนนี้ก็ระงับการถ่ายทำในส่วนของบทบาทที่เป็นฟิล์มนั้นไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเงื่อนไขก็คือให้จัดการปัญหาที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยแต่ว่าจะให้กลับมาเป็นศิลปินหรือว่าผลงานเดินหน้าได้จะต้องดูอีกทีหรือเปล่าคะ
เบื้องต้นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าในเขาบริษัทยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นการกีดกันเพราะว่ามองว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของ เฮียฮ้อพูดตั้งแต่ของเป็นบทบาทของผู้ชายนะคะที่
ค่ะ
เหมือนมีความสัมพันธ์แล้วก็ต้องรับผิดชอบและหากเป็นลูกจริงก็อยากให้ทีมนั้นรับผิดชอบด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้คุณฟิล์มไม่ได้อยู่ที่แถลงข่าวใช่ไหมคะมีข่าวมีปฏิกิริยาจากคุณฟิล์มยังไงบ้างคะ
ไม่มี ทางคุณสุรชัยหรือว่าเฮียฮ้อนะคะบอกว่าหลังจากที่แอนนี่บรูคได้ออกรายการทางช่อง 3ของเราเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะทีมก็ได้โทรมาแสดงความเสียใจแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหมือน เป็นความเสียใจที่ทำให้บริษัทนั้นอาจจะต้องเสียชื่อเสียงค่ะแต่ว่าบริษัทเองก็บอกนะคะว่าผลกระทบที่เป็นตัวเลขนั้นยังระบุไม่ได้นะคะแล้วก็คงไม่มากนักแต่ว่าเป็นเรื่องของโอกาสมากกว่าเพราะว่าฟิล์มเองก็เหมือนเป็นศิลปินเบอร์หนึ่งของค่ายค่ะ
ค่ะแต่ยังไม่มีท่าทีจากฟิล์มหลังจากที่ทางคุณ เฮียฮ้อได้แถลงข่าวไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังไม่มีท่าทีออกมานะคะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณที่คำพรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ